ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อศรีนวลค่ะ ก็มาทำเฟซล็อคไป แล้วก็คุณหมอทำตาบนให้ด้วย ก็โอเคนะคะ แผลก็อืมไม่มีปัญหาค่ะ ไม่ไม่ไม่เจ็บเลยค่ะ ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย เฟซล็อคเหรอคะ เฟซล็อคเอ่อสามอาทิตย์ได้แล้วค่ะ คือลูกค้ามาเห็นก็อืมเขาก็คือเขาก็สังเกตเห็นว่าเออทำตาเนาะแต่ก่อนนี้ตาตกมากอะค่ะ เขาก็บอกว่าเออสวยเนาะทำที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มั่นใจขึ้นนะ แต่งหน้าแต่งง่ายขึ้นเยอะเลย จากแต่ก่อนนี้อืมแต่งหน้ายากอะแต่เดี๋ยวนี้แต่งง่าย ลูกสาวก็บอกว่าโอเคนะก็ก็ดี <laughs> แต่ลูกชายไม่ยอมเดินด้วย <laughs> ลูกชายแบบแม่หน้าเด็กเกิน <laughs> ก็โอเคนะก็มั่นใจขึ้นนะ เพราะเมื่อก่อนนี้แบบเวลาถ่ายรูปออกมาเนี้ยแบบหน้าจะแบบดุดุอ่ะ แต่พอทำมาแล้วแบบหน้ามันสดใสขึ้นอ่ะ แล้วก็แบบก็มั่นใจเนาะ <laughs> เวลาแต่งตัวเวลาอะไรก็โอเค <laughs> ดีดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะอะค่ะ เยอะ แล้วก็เรื่องความเจ็บอะไรนี่ก็แบบไม่เจ็บเลยอะก็ดีนะก็ไม่น่ากลัวก็สบายสบายใช่ไหมแล้วก็แบบถามว่าเจ็บไหมรู้สึกอะไรไหมไม่ไม่มีความไม่เจ็บเลย คือไม่เจ็บเลยอะยาแก้ปวดที่คุณหมอให้ไปก็ไม่ได้ทานเลยสักเม็ดนึงทานแต่ยาแก้อักเสบทำเสร็จก็นั่งแท็กซี่กลับบ้าน แล้วก็เช้าวันรุ่งขึ้นก็แต่งหน้าแบบสวยมากเลยอะ <laughs> ตอนวันแรกแต่งหน้าแบบสวยมากเลย แล้วก็มามาล้างแผลอยู่สามวัน แล้วก็ฉีดยาแก้บวม แต่คือตอนแรกคิดว่าจะต้องหยุดจะต้องไม่ไปร้านอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่เลย คือสามวันแรกทุกคนแทบไม่ได้สังเกตเห็นเลยว่าไปทำอะไรมาค่ะ เพราะว่าวันที่สองคุณหมอก็เอาพลาสเตอร์ออกให้แล้วใช่ไหมแล้วก็มีผมผมก็ปิด ก็แต่งหน้าปกติเดินปกติ <laughs> ไม่มีอะไร บางทีถ้าไม่บอกใครก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าเออแบบมีแผลมีอะไรอย่างเงี้ยใช่แบบสบายมากเลย จากตอนแรกที่แบบกลัวว่าเออน่าจะเขียวน่าจะบวมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ไม่ ก็เชื่อนะ เพราะว่าตอนก่อนทำอ่ะ ตามันจะตกใช่ไหม แล้วแบบมันทำให้หน้าเราแบบดูแบบงุ้มๆลงยังไงบอกไม่ถูกเลยอ่ะ ก็ไม่ผิดหวังนะที่ทำจากตอนแรกที่กลัว เวลาคุยกับลูกค้าก็แบบไม่ต้องแบบ ไม่ต้องแบบเขินๆ ไม่ต้องหลบหลบหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือยิ้มได้เต็มที่ อือฮึ สบตากับลูกค้าได้เต็มที่ คนที่แบบว่ามีความรู้สึกว่าหน้าแบบหย่อนหย่อนตาตกตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าทำเฟซล็อคคุณหมอก็จะดึงขึ้นให้ใช่ไหมคะ แล้วแบบหน้าตามันก็จะสดใสขึ้นนะคะ แต่งหน้าหรืออะไรอะไรมันก็ง่ายขึ้น และอย่างตาสวยค่ะ ตาสวยมาก <laughs>
สำหรับการเดินทางมาที่ธีรพรคลินิกก็ง่ายมากเลยค่ะ สามารถขึ้นรถ บี ที เอส นะคะ สายสีลม มาลงสถานีกรุงธนบุรีค่ะ ทางออกที่ สาม จากนั้นก็สามารถต่อรถแท็กซี่มาที่นี่ได้เลย จุดสังเกตง่ายๆ คลินิกของเราจะอยู่เยื้องกับโรงพยาบาลตากสิน ตรงข้ามสถานีดับเพลิงและกู้ภัยปากคลองสาน ก่อนถึงสี่แยกคลองสานนั่นเองค่ะ